คณะกรรมาธิการการพลังงานรับทราบความคืบหน้าด้านพลังงานจากคณะอนุกรรมาธิการ ที่ประชุมคณะกรรมาธิการการพลังงานได้นัดประชุมเพื่อรับทราบรายงานความคืบหน้าด้านพลังงานจากคณะอนุกรรมาธิการทั้งสามคณะ เมื่อวันพุธที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเร่งพิจารณาตามกรอบเวลาที่กำหนด โดยพลเอกสกลสัจจานิต ประธานคณะกรรมาธิการการพลังงานสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้รับฟังรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับการดำเนินการของอนุกรรมาธิการทั้งสามคณะ คือ คณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาและติดตามด้านพลังงานทดแทน ซึ่งได้พิจารณาศึกษาเกี่ยวกับภาพรวมการส่งเสริมและพัฒนาพลังงานทดแทนของประเทศไทย และจะพิจารณาศึกษาเกี่ยวกับการดำเนินการตามนโยบายสนับสนุนส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนประเภทต่างๆ โดยเฉพาะการส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ปัญหาอุปสรรคและแนวทางแก้ไข คณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาและติดตามด้านพลังงานฟอสซิล ที่ได้ดำเนินการพิจารณาศึกษาเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การเปิดสัมปทานสำรวจและผลิตปิโตรเลียม โดยเปรียบเทียบระหว่างระบบสัมปทานกับระบบแบ่งปันผลผลิต และคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาและติดตามด้านพลังงานไฟฟ้า ได้ดำเนินการพิจารณาศึกษาและติดตามการดำเนินการตามแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม สำหรับความคืบหน้าของการดำเนินงานคณะกรรมาธิการจะนำมารายงานในครั้งต่อไป